ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พี ที ที Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาเช้าวันนี้มีอาการซึมๆนะครับดัชนี เซ็ต Index ปรับตัวลดลง สองจุดสองสอง จุดนะครับเมื่อเปิดตลาดแล้วก็ จากช่วงที่เปิดมาจนถึงขณะนี้ประมาณ สามสิบสาม นาทีนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดนะครับโดย ลงไปต่ำสุดนี่ก็ลบไป เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับกระเตื้องขึ้นมาดีที่สุดนี่ก็ลบอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด จุดนะครับวันนี้ บรรดานักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยคงจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับก็มีโอกาสที่จะบวกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็แนวโน้มนั้นก็คงจะมีปัจจัยเรื่องการเมืองที่ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่กดดันตลาดหุ้นอยู่รวมทั้งมูลค่าการซื้อขายก็คงจะเบาบางไม่ต่างจากช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยแม้ว่าจะได้ปัจจัยจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของดัชนีตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ต้องถือว่า ของเรานั้นปรับตัวปิดตลาดบวกไปก็ค่อนข้างจะน้อยกว่าชาวบ้านนะครับโดยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกตลอดนะครับขึ้นไปบวกสูงสุดนี่บวกไปถึง เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุด นะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็น้อยสุดนี่ก็ หนึ่งจุดเจ็ดสาม จุดนะครับแต่ว่าปิดตลาดนี่บวก สามจุดสามศูนย์ จุดนะดัชนีก็ยืนปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามจุดเก้าหก จุดนะครับหรือว่าบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะครับ สองหมื่นหกพันหกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะโดยเมื่อวานนี้สรุปการซื้อขายก็ปรากฏว่านักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิ แต่เริ่มบางลงแล้วนะครับเมื่อวานนี้ต่างชาติขายสุทธิไป ห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองสอง ล้านบาทนะครับรายย่อยก็ขายสุทธิด้วยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหกศูนย์ ล้านบาท ในขณะที่บัญชีหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ซื้อไปมากสุดนะครับ หกร้อยแปดสิบจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทสุทธินะครับ แล้วก็สถาบันซื้อสุทธิ หกสิบสามจุดแปดห้า ล้านบาทนะครับโดยห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้ของตลาดหุ้นไทยก็ประกอบไปด้วย True นะครับลง ห้า สตางค์ Advance ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ Jazz ปรับลดลงไป สิบ สตางค์นะครับ B-Land ลง สาม สตางค์แล้วก็ธนาคารกรุงไทยปรับลดลงไป สิบ สตางค์ มาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับว่าเคลื่อนไหวกันเป็นอย่างไรบ้างตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาก็ค่อนข้างทรงๆนะครับแต่ว่าหลังจากใกล้ปิดทำการซื้อขายนั้นเนื่องจากว่าตลาดหุ้นสหรัฐเปิดแล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ในช่วงก่อนปิดของตลาดหุ้นยุโรปนั้นดาวโจนส์นี่ขึ้นไปทะลุ หนึ่งหมื่นหกพัน จุดนะครับโดยขึ้นไปสูงสุดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสามสิบ จุดนะครับปัจจัยตัวนี้เองครับทำให้ตลาดหุ้นของยุโรปเองก็กลับมาคึกคักกันมีแรงซื้อกลับเข้ามาด้วยปัจจัยที่ตลาดหุ้นสหรัฐนี่มีการมีสัญญาณที่เป็นแรงขายค่อนข้างค่อนข้างแรงนะครับ ทำให้ปิดตลาดตลาดหุ้นของยุโรปเองเมื่อคืนนี้ก็รับสถานการณ์จากตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ บวกไปโดยดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนนะครับบวกไป สามสิบจุดศูนย์สอง จุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมันนะครับ ดัค บวกไป ห้าสิบหกจุดเจ็ดสี่ จุด ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ก็บวกไป ยี่สิบแปดจุดสี่ห้า จุด ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มาดูตลาดหุ้นสหรัฐครับหลังจากที่ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ช่วงเปิดตลาดจนกระทั่งระหว่างการซื้อขาย ก่อนจะปิดตลาดนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยังร้อนแรงอยู่นะครับโดยดัชนีทะยานขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย จุดซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ของดัชนีดาวโจนส์นะครับถือว่าเป็นจุดสูงสุดที่เป็นตลอดกาลจริงๆนะแต่อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าจะไปช่วยพยุงทำให้ตลาดหุ้นของ ยุโรปเขาสดใสนะครับแต่ตัวเองครับหลังจากที่ก่อนจะปิดตลาดปรากฏว่ามีความเห็นของสองประธานสาขาของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับก็คือสาขาฟิลาเดลเฟียกับสาขานิวยอร์กออกมาให้ความเห็นในทำนองว่า ธนาคารกลางหรือว่าเฟดเนี่ยควรจะเร่งรีบในการที่จะ ชะลอการอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมาตรการ คิว อี นะครับแล้วก็เป็นไปได้นั้นเนี่ยควรจะเริ่มกันตั้งแต่การประชุมครั้งสุดท้ายของปีนี้ก็คือในเดือนธันวาคมนะครับและพร้อมกันนั้นเองก็ยังมีความเห็นของเซียนหุ้นนะข่าวไอคานก็ออกมาวิเคราะห์ตลาดหุ้นในช่วงนี้นะครับว่าเขาเชื่อว่าในระยะอันใกล้นี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐจะมีการเทขายแล้วดัชนีจะตกลงอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าการที่ตลาดขยับขึ้นมาในช่วงนี้เป็นเรื่องผลประกอบการซึ่งเมื่อส่องกล้องไปดูไส้ในแล้วเขาเชื่อว่ากลวงนะครับก็คือเป็นการเป็นผลประกอบการที่เติบโตขึ้นไม่ใช่จากฝีมือในด้านการบริหารการจัดการนะครับแต่มาจากต้นทุนด้านการเงินที่ค่อนข้างต่ำจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งกดดอกเบี้ยให้ต่ำนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ทำให้หลายๆความเห็นดังกล่าวก็ไปกดดัชนีหรือการซื้อขายนะครับจนกระทั่งย่อลงมานะครับดีว่าดาวโจนส์ยังไม่หลุดไปติดลบนะครับยังบวกได้ สิบสี่จุดสามสอง จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็หลุดระดับที่เคยขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน จุดในระหว่างการซื้อขายนะครับมาปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์สอง จุดนะครับในขณะที่ NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลงทันทีเลยนะครับโดย NASDAQ ก็ลงไป ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไปเมื่อคืนนี้ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า หกจุดหกห้า จุดนะครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนะครับหลายๆตลาดเกือบจะเรียกว่าทุกตลาดก็ว่าได้ยกเว้นญี่ปุ่นนะครับก็รับข่าวเรื่องของแนวทางการปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมครั้งใหญ่ในรอบหนึ่งทศวรรษข้างหน้านี้ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเสร็จสิ้นการประชุมนะครับซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนทิศทางของการ บริหารเศรษฐกิจของประเทศจีนนะครับตลาดก็ดูจะขานรับกันเมื่อวานนี้หุ้นขึ้นกันร้อนแรง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับหุ้นจีนแล้วก็ห่างเส็งฮ่องกงนะครับก็วันนี้ปรากฏว่าห่างเส็งก็ยังประคองประคองตัวนะครับมีแรงเทขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับทำให้เช้านี้ก็ย่อลงมาล่าสุดนี้ สามจุดศูนย์แปด จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ห่างเส็งนี่ยังบวกอยู่ได้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Straits Times สิงคโปร์เช้านี้นี่ล่าสุดนี้ลบ หนึ่งจุดหกห้า จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จาการ์ตาลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า สิบห้าจุดสองแปด จุดนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ลบ ห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด จุดหรือว่า ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นิกเกอิดูเหมือนว่า สอง วันต่อเนื่องกันแล้วนะครับที่ตลาดยังรอการประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของรัฐบาลนะครับแล้วก็ระหว่างที่รอนั้นแล้วก็ประกอบกับค่าเงินเยนที่กลับมามีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นนะครับก็ทำให้มีแรงเทขายเช้าวันนี้นิกเกอินี่ ล่าสุดนี้ลงไป หนึ่งร้อยสิบจุดสามสอง จุดหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้แทนที่จะบวกได้ก็ปรับติดลบด้วยนะครับสำหรับนิกเกอินะครับทั้งที่จีนกับฮ่องกงขึ้นไปอย่างร้อนแรงอย่างที่เรียนไปนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับอย่างที่เรียนนะครับดอลลาร์ก็กลับมาอ่อนค่านะครับเยนก็กลับมาแข็งค่าขึ้น โดยล่าสุดนี้เยนจากหนึ่งร้อยเยนนี่ก็มาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด ถึงจุดหกแปดนะครับยูโรก็มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าหนึ่งห้า นะครับจาก หนึ่งจุดสามห้าศูนย์เก้า ปิดตลาดเมื่อวานนี้ส่วนเงินบาทครับเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ก็มีทิศทางที่ทรงๆตัวนะครับอาจจะอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าแปด ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า นะครับจากที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้าหก ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับส่วนราคาน้ำมันครับเมื่อคืนนี้น้ำมันของสหรัฐนะครับก็ยังได้รับแรงกดดันจากเรื่องของสต็อกน้ำมันที่ยังล้นเกินอยู่อย่างมากอันสะท้อนว่า ความต้องการหรืออุปสงค์ของคนอเมริกันนั้นก็ค่อนข้างที่จะยังไม่สดใสนะครับก็ทำให้เมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันของสหรัฐนะครับ West Texas Intermediate หรือ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ลงไป แปดสิบเอ็ด เซนต์นะครับในขณะที่เบรนท์ก็ย่อลงเล็กน้อยนะครับสามเซนต์นะครับดูไบเมื่อวานลงไปมากหน่อยนะครับห้าสิบแปดเซนต์วันนี้ก็คงจะมีดูจากทิศทางแล้วก็น่าจะย่อลงเล็กน้อยตาม ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เบรนท์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของราคาน้ำมันครับเอาละครับเราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ตลาดทองคำสหรัฐเมื่อคืนนี้ได้รับผลกระทบจากความเห็นของสองประธานสาขาของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ก็คือชาญพรอสเซอร์นะครับซึ่งเป็นประธานสาขาฟิลาเดลเฟีย แล้วก็วิลเลียมดัตลีย์นะครับซึ่งเป็นประธานสาขานิวยอร์กนะครับทั้งสองท่านออกมาให้ความเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นดูจะมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเฟดหรือธนาคารกลางควรจะเร่งรีบในการที่จะชะลอหรือว่า taper นะมาตรการ คิว อี หรือการอัดฉีดเงินได้แล้วนะครับตรงนี้นี่ก็มีผลทำให้เรื่องของ คิว อี ก็กลับมาสวิงมาอีกด้านนะครับก็คาดการณ์กันว่าอาจจะเลิกเร็วกว่าที่เคยมีการคาดกันก่อนหน้านี้ว่าจะลากไปยาวถึงประมาณกลางปีหรือต้นปีหน้านะครับตามความเห็นของเจเน็ตเยเลนว่าที่ผู้ว่าการเฟดนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับก็ดูเหมือนว่าค่าเงินดอลลาร์ก็เองก็ไม่สนับสนุนในเรื่องของทองคำด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ทองคำมีแรงเทขายจนกระทั่งลดลงไป สิบห้าเหรียญสิบเซนต์ครับปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญสามสิบเซนต์นะครับแล้วก็เช้าวันนี้ สำหรับราคาทองบ้านเราประกาศครั้งแรกนี่ก็ลงไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของทองคำครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ